ญาณภาพจากทั้งสองทีมมาแล้วนะครับ สัญญาณภาพจากทั้งสองทีมมาแล้ว เรามาดูกัน เป็นคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ เวลาจะเลทๆนิดนึงขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีทางเลย ต่อกันเลย เอาละครับบอลเริ่มแล้ว อ๋อเปลี่ยนตำแหน่งกันนิดหน่อยครับดูแล้วอ๋อแล้วมีสกาเข้ามาแทนนะครับเอวีตัดบอลไว้ได้ครับอยู่ที่เจ ดึงไว้รอเพื่อนหายังพลิกไปได้ครับทางกลับขวาเอาไงมองเข้าในไม่มีใครตัดเข้ามาเอาละครับบอลยังอยู่ทาง AV ได้บอลอยู่ในการเข้าของ AV โอ้ ยิงเข้าไปเลยครับ ลาเส้นเก่งครับ ผมอ่านผิด AV โยนเข้ามาด้านในไม่เจอใครครับลูกนี้ซอยิกมาที่8มงกุฎมาที่กลับมาที่ต๋อง มายังไงสกายังดึงไว้ดึงไฟตัวเองหรือเปล่าสกาบอก โอ้ย เอาละโปเตโต้มาที่ต๋องยิงตีเสมอทันควันเหมือนกันเอ็มบัปเป้ เอาละครับ เสมอจนได้ครับทางซอยยิก ตามตีเสมอได้สำเร็จครับได้บอลครับอยู่ที่ AV อ้าวเสียบอลอีกแล้วครับ เอาละครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับซอยยิก ปะทะ AV หลังจากดู AV ก็ต้องไปซอยกันยิกๆนะครับ ตึงนิดนึงครับ เอาละครับบอลอยู่ที่ ซอยยิกอ้าวมีโอกาสขึ้นนำแล้วฟีเวอร์มาซ้ำได้ไหมโอ้ยเป็นกองหลังซ้ำเก้าซอยยิกพลิกแซงครับ โอ้โหโปเตโต้ ประตูต่อหนึ่งครับ
ออกนำไป
ตอนนี้สปอนเซอร์น้ำขิงเข้าคนภาคได้นะครับเพราะว่าเสียงไปแล้ว อ้าวอาจารย์เอ็มบุกขึ้นมายิง18เท้าโอ้ยมา โปเตโต้ด้านในยิง เพราะว่าแพ้มานะครับ เอาละครับ โอ้ย เอา20วินาทีท้าย AV ได้บุกขึ้นมาแล้วบุกขึ้นมาเทหมดหน้าตักเอายิงติดซ้ำไม่โดนโอ้ยบล็อกไปได้ครับโกโยนเข้ามาอีกทีหนึ่งลูกโยนโอ้ไม่เข้า ไอ้เหี้ยสุดยอด น้ำขิงนี่มีแต่น้ำทองตอนนี้เสียงไปหมดแล้วนะครับคนภาค โปเตโต้เอาละครับดึงเกมแล้วหมดแล้วหรือเปล่าโอ้ดึงเกมแล้วทางไงซอยยิกอ้าวปิดจอบครับซอยยิกครับออกนำไป3-1น่าจะเป็นการปิดเกมนะครับโอ้ทำให้ AV ตกรอบนะครับด้วยสกอร์นี้ถ้าสกอร์นี้ AV จะเป็นฝ่ายตกรอบไปนะครับโอ้โห เสียดายจริงๆครับสำหรับทาง AV ครับ ซีซั่นนี้ดูจะไม่พร้อมนิดหน่อยครับทาง AV ซอยยิกก็ เก็บผล